ดีพีสวัสดีค่ะ ร้าน ดีพีประดับยนต์นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Camry Toyota Camry ปี 2012 นะคะ วันนี้จะมาทำการเปลี่ยนจอ QLED ขนาด 10 นิ้วกับหน้ากาก 10 นิ้วนะคะ แต่ก่อนเปลี่ยนนะคะ เราก็มาทำการถอดหน้ากากกันนะคะ บางส่วนแม่ค้าก็แกะไว้รอแล้วล่ะนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาอ่ะเริ่มแรกเลยนะคะ ให้ลูกค้าดึงเจ้าตัวฝาปิดข้างนี้นะคะสองข้างดึงออกมาตรงๆเลยนะคะ เป็นแค่ปิ้นแบบนี้นะคะ ออกมาเสร็จสับเรียบร้อยดึงด้านบนต่อค่ะ ฝาครอบนาฬิกานะคะ เอาออกมานะคะ เจ้าตัวนี้ก็กรึบออกมาธรรมดา เจ้าตัวนี้จะเป็นแผงแอร์พอดึงออกมาลูกค้าเห็นไหมคะ มีน็อต2ตัวนะ มีบล็อกเบอร์ 12 ตัว ด้านล่างนะคะ ด้านล่าง 1 2 นะคะ มีทั้งหมด 4 ตัวนะคะน็อตเราก็จะต้องใช้ตัวลูกบล็อกแบบนี้ขันออกมานะคะแม่ค้าขอขันสักครู่นะคะ มือเดียวเดี๋ยวภาพมันจะสั่นนะคะ นี่นะคะน็อตที่เราถอดออกมาได้ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็จับโยกๆหน่อยค่ะ เห็นไหมคะก็จะเป็นแค่กิ๊บเฉยๆนะคะ ขาก็หลุดออกมาแล้ว พอถอดโยกออกมาเสร็จเรียบร้อยก็จะเห็นปลั๊กต่างๆนะคะ เนี่ยปลั๊กเสาอากาศนะคะ ในรุ่นนี้เขาก็จะปลั๊กเยอะนิดนึงนะคะปลั๊กกล้องปลั๊ก control พวงมาลัย ปลั๊กลำโพงนะคะ ปลั๊กไฟ เสร็จแล้วก็จะเหลือปลั๊กสุดท้ายก็จะเป็นปลั๊กแอร์นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถอดออกมาเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ ปลั๊กทุกอย่างเหล่านี้เดี๋ยวเราจะมาทำการสวมปลั๊กแปลงกันนะคะ ติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่ค้าจะเอารูปมาแปะให้ดูนะคะ ว่าสวยแค่ไหนเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการเปลี่ยนขอโทษค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการถอดนะคะ วิทยุของ Camry ปี 2012 รุ่นที่เป็นจอนะคะ ปลั๊กที่ใช้นะคะ จะเป็นปลั๊ก control พวงมาลัยปลั๊กแปลงไฟกล้องถอย 16 pin ต้องใช้ด้วยนะคะ ตัวนี้ อย่าลืมนะคะ ท่านใดที่ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ค้านะคะ เดี๋ยวรูปสวยๆแปะหลังคลิปนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ